สวัสดีจ้าพ้อกันในวันอากาศดีๆนะจ๊ะประเทศอังกฤษนะจ๊ะมื้อนี้เป็นวันอังคารนะจ๊ะอากาศอุณหภูมิตอนนี้ที่ how much temperature now maybe ten
It feels it feels better today. I think it's about eleven degrees.
มื้อนี้เป็นจั่งหนาวอยู่ล่ะจ้ะแต่ว่ามันมีแดดออกแหมจ้ะก็เลยเป็นไอ้ไคแหน่เติบบ่หนาวคักลูกชายหล้าก็นี่น้องไอแซคนี่กัดอย่างเดียว
There was a little um there was an open um there was well there was a mini bakery market. Um actually that's what I meant to say
In the market อ่า
earlier earlier on today by the War Memorial.
อ่า
But we're
เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งบรรยากาศใน
not
High Street นะจ๊ะก่อนก่อนเทศกาล Halloween นะจ๊ะ Halloween สิ้นเดือนนี้วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะจ๊ะไปเบิ่งว่าเขาประดับตกแต่งร้านกันจั่งใดนะจ๊ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศ High Street นำกันจ้ะพี่น้องไปอ๋อตลาดนัดไว้มื้อนี้จ้ะ Halloween Sale on the High Street at Glastonbury. See over the moon and boy just choo choo.
จ้าสำหรับมื้อนี้มันก็บ่ทันได้มีการตกแต่งหลายนะจ๊ะเพราะว่า Halloween ก็ยังอยู่อีกไกลอยู่นะจ๊ะ Halloween มันสิ้นเดือนวันที่สามสิบเอ็ดส่วนมากร้านร้านค้าเขาก็ตกแต่งธรรมดาธีมเป็นสีสีส้มสีเหลืองนะจ๊ะเพราะว่าช่วงนี้สิเข้าฤดูใบไม้ร่วงนำก็เลยเป็นออกสีส้มสีเหลืองนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเก็บบักอือนะจ๊ะเก็บฟักทองมาแกะสลักนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า